สวัสดีค่ะ แอดหวานมาแล้วนะคะ episode นี้ก็เราต้องมาจบไปพร้อมๆกันนะคะ กับเรื่องตำนานเจียหนานตอนที่ สี่สิบ ค่ะ ก็มี สี่สิบ ตอนนะคะ เรื่องนี้จริงๆแล้วแอดหวานว่าจบได้ภายใน ยี่สิบสี่ ตอนค่ะ <laughs> เอาจริง เอานะคะ ตอนที่ สี่สิบ มาดูกันว่าจบอย่างไรค่ะ ก็คือเป่าหนิงนะคะ ก็ดันหมิ่นกงกงเนี่ยคือกดดันค่ะอย่างหนักเลย นางก็ขู่ว่านี่นางมีความอดทนต่ำ หากนางได้รู้เรื่องราวจากปากผู้อื่น อาจจะไม่มีความปราณีให้นะ ว่าแล้วก็ให้ชิงเคอเอาสารที่อ้างว่าเป็นสารที่ตงจื่อส่งมา ให้ออกมาอ่าน ชิงเคอทำทีอ่านให้กงกงฟังว่า แม่นางหลี่ พาจางอี้ชิง รีบออกเดินทางมาแล้ว ไม่เกินสามวันจะมาถึงเมืองหลวง พอถึงเมืองหลวงก็จะเผชิญหน้ากับผู้ที่รู้เรื่องราวในปีนั้นหมิ่นกงกง พอโดนเป่าหนิงกดดันเข้า จึงยอมเล่าเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนให้ฟังโดยดี เขาเล่าว่า ปีนั้นไทเฮาไม่เป็นที่โปรดปราน นางใช้นักฆ่ากลุ่มหนึ่งไปฆ่าล้างหมู่บ้านตระกูลหลี่ แล้วสั่งให้ข้าไปเอาภาพอาวุธเทววิญญาณ ทูลถวายแด่ฮ่องเต้ วันนั้นเป็นวันที่แคว้นหยงชิ่งมาก่อกวนไทเฮา จึงยัดข้อหาเรื่องนี้ให้ทางแคว้นหยงชิ่งไปเลย หลังจากทูลถวายภาพ ไทเฮาก็ขึ้นสู่ตำแหน่งอย่างราบรื่น ตอนนั้นข้าได้รับคำสั่งให้ไปสนับสนุนพวกเขา คือไปรับภาพอาวุธเทววิญญาณเล่มนั้น ข้าไม่รู้หรอกว่าพวกเขาจะถอนรากถอนโคน คนหมู่บ้านตระกูลหลี่เมื่อไปถึงในใจบ่าวละอายนัก คนเยอะถึงเพียงนั้นตายไปต่อหน้าต่อตาข้า เมื่อเป่าหนิงได้ฟังจึงเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ภาพตัดมาทางด้านเจ้าเซียว ตอนนี้เขาแอบเห็นคนบางกลุ่มที่คาดว่าจะเป็นคนของแคว้นหยงชิง ซุ่มดูความเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าประตูวังหลวง เขาจึงสั่งให้บ่าวคนสนิทไปสืบดูเมื่อเขาเข้าวังก็พบฮ่องเต้ เขารู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นมีโทษหนัก จึงขอเสนอทำความดีแก้ไข โดยบอกว่าเขาสืบรู้ที่ซ่อนตัวของชิงไทและทหารของหยงชิง เขาจะนำกำลังไปปราบปรามให้สิ้นซาก ฮ่องเต้เมื่อได้ยินดังนั้น จึงให้โอกาสเขาสร้างผลงานเพื่อลบล้างความผิด ภาพตัดไปทางด้านชิงไทเมื่อซุ่มดูอยู่หลายวันที่หน้าประตูวังก็ไม่พบการเคลื่อนไหวของเป่าหนิงแต่อย่างใดแต่วันนี้กลับได้รับรายงานว่าหลี่เซียนกำลังจะเดินทางมาที่เมืองหลวงตอนนี้อยู่ที่นอกเมืองชิงไทคิดได้ว่าเมื่อไม่อาจติดตามการเคลื่อนไหวของเป่าหนิงได้ควรจะจัดการทางหลี่เซียนแทนเพื่อให้เขานี่แหละเป็นตัวล่อให้เป่าหนิงออกมาจึงได้ย้ายกำลังทหารที่หน้าประตูวังออกไปยังนอกเมืองเพื่อดักจับหลี่เซียนทันทีภาพตัดมาที่เจ้าเซียวค่ะเจ้าเซียวกลับมาถึงที่จวนแล้วบ่าวคนสนิทก็รายงานว่าพวกที่เฝ้าสังเกตการที่หน้าประตูวังคือทหารของหยงชิงแต่แปลกนักวันนี้กลับมีการเคลื่อนไหวออกไปนอกเมืองเจ้าเสี่ยวคาดการว่าพวกมันน่ะคงจะประสงค์ที่จะจัดการกับหลี่เซียนเจ้าเสี่ยวเห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะกำจัดหลี่เซียนจึงสั่งไปว่าให้ทหารของเขาคอยทำทีเป็นช่วยคุ้มกันหลี่เซียนกับเมืองหลวงแต่หากชิงไทบุกจับตัวก็ให้แซงทำเป็นอ่อนข้อให้จับหลี่เซียนเนี่ยไปได้โดยง่าย เหตุการณ์เป็นที่ดังเขาคาดจริงๆค่ะตอนนี้หลี่เซียนมาถึงที่ชานเมืองแล้วกำลังจะนั่งพักแม้ฮ่องเต้ทรงมีพระราชโองการให้ถอนเนรเทศแต่ก็ยังไม่ได้ให้พ้นโทษจึงยังต้องใส่โซ่ตรวนแบบนี้ไม่อาจจะปล่อยให้เดินได้อย่างอิสระสักพักพวกของชิงไทก็เข้ามาโจมตีพวกมันใช้ถุงคลุมเฉินเอินกงเอาไว้แล้วก็ลุมทำร้ายเขาก่อนจะพาเอาหลี่เซียนไปทหารที่เป็นคนของเจ้าเซียวก็ทำทีเป็นต่อสู้แค่ให้พอบังหน้าเท่านั้นแต่ก็แซงพ่ายแพ้ไม่ยอมติดตามไปชิงตัวหลี่เซียนกลับมาพอทหารของชิงไทกลับไปแล้วพวกเขาจึงรีบพาเฉินเอินกงกลับไปรักษาที่เมืองหลวง ทางด้านที่ปิ่งโจตอนนี้แม่นางต่งซานหูถูกนักเลงสองคนแอบจับตัวไปยังตรอกที่เปี่ยวพร้อมกับลูกน้องคนสนิทคนที่จ้างวานนักเลงนี้เป็นพ่อค้าที่ทำการค้าแบบไม่สุจริตที่ถูกนางเปิดโปงจึงสั่งให้นักเลงไปจับนางมาเพื่อหวังจะสั่งสอนแต่จินเซียวก็ตามมาช่วยไว้ได้ทันเขาเล่นงานนักเลงกระจอกพวกนั้นอย่างง่ายดายและรีบแก้มัดให้ตงซานหูเขาบอกว่าจากนี้ไปเขาจะคอยอารักขานางไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนางแบบนี้แล้วก็บอกกับนางว่าข้าก็ชอบเจ้าตงซานหูทำเป็นไม่เข้าใจที่จู่ๆเขาก็บอกออกมาว่าเขาชอบนางจินเซียวกล่าวว่าเจ้าเคยบอกว่าชอบข้าหากเจ้ายังชอบข้าอยู่ตอนนี้ข้าก็ตอบแล้วไง ว่าข้าชอบเจ้าตงซานหูยิ้มให้ในคำตอบของเขาแต่ก็มิวายล้อเขาไปว่าท่านดูจะคิดนานไปหน่อยนะแล้วถ้าหากข้าไม่ได้ชอบเจ้าแล้วล่ะเจ้าจะทำอย่างไรจินเซียวจึงตอบว่าถ้าหากเจ้าไม่ชอบข้าแล้วก็ยิ่งดีใหญ่เพราะข้าจะได้เริ่มเป็นฝ่ายชอบเจ้าก่อนและก็จะเป็นคนทำให้เจ้าชอบข้าเองตงซานหูยิ้มให้เขาแล้วทั้งสองคนก็โอบกอดกันอย่างมีความสุขและต่อมาทั้งคู่ก็จดหมายแจ้งไปยังเป่าหนิงถึงงานมงคลของทั้งคู่ ภาพตัดมาที่เมืองหลวง ตอนนี้ไปซูทราบข่าวว่าสามีนางถูกทำร้าย ถูกนำกลับมารักษาตัวที่จวน จึงรีบมาดูอาการเขาทันที เมื่อเข้าไปในห้องกลับพบว่าหมอหลวงและเฉินเอินกงกำลังคุยอะไรกันบางอย่าง ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด พอนางสอบถามเขากลับบอกว่าไม่เป็นอะไรมากหรอก ไม่ต้องห่วง แต่หลังจากนั้นเขาก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปเก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง ภาพตัดมาทางด้านเป่าหนิง ตอนนี้เสี่ยวหม่าเข้ามารายงานว่า ท่านสินอ๋องถูกทหารของชิงไทจับตัวไปแล้ว พวกมันส่งจดหมายนี้มาให้องค์หญิงเจียหนาน เมื่อเป่าหนิงเปิดออกก็พบว่าชิงไทให้นำสมุดภาพ เทววิญญาณไปแลกตัวหลี่เซียน นางจึงคิดหนักมาก เพราะอาวุธนี้หากตกอยู่ในมือคนอย่างชิงไทก็จะเป็นอันตรายได้ ขณะที่นางใช้ความคิดอย่างหนัก ชิงเคอก็ยกน้ำชามาให้ นางแต่ก็ทำเผลอหกใส่ภาพอาวุธเทวะจนเปียก เป่าหนิงรีบดึงสมุดภาพออกก็พบว่าส่วนที่เปียกน้ำนั้นค่อยๆเผยให้เห็นว่าระหว่างหน้ากระดาษยังมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งซ่อนอยู่ เมื่อนางนำออกมาดูจึงรู้ว่านี่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาวุธเทวะชิ้นนี้สมบูรณ์ เมื่อเห็นดังนั้นนางจึงให้ชิงเคอและเซียวมาน จัดเกี้ยวให้นางพานางไปยังสถานที่นัดหมายของชิงไทในคืนนั้นทันที โดยไม่รอทหารอารักขาจากฮ่องเต้ ทางด้านไปสู่เมื่อเห็นว่าเฉินเอินกงมีท่าทีที่แปลกไป นางพยายามปลอบใจสามี เพราะคิดว่าเขาคงปกปิดเรื่องอาการบาดเจ็บ แต่ดูเหมือนเฉินเอินกงกับยิ่งแสดงทีท่าต่อต้านนาง ถึงกับเอ่ยปากขอแยกทางกับนาง นางทั้งเสียใจทั้งโกรธ เดินออกไปจากห้องแต่ในวันต่อมานางก็คิดได้ว่าเขาอาจจะบาดเจ็บจนรักษาไม่ได้ จึงพยายามจะแยกตัวจากนาง นางจึงกลับมาง้องอนและไม่ยอมแยกทางกับเขา นางยืนยันว่านางจะอยู่เคียงข้างเขา เขาจึงยอมบอกว่าอาการบาดเจ็บภายนอกนั้นไม่ได้สาหัส แต่อาการบาดเจ็บภายในนั้นทำให้เขาไม่อาจมีทายาทสืบสกุลได้ เมื่อเขาคิดถึงข้อนี้อาจทำให้ความสุขในครอบครัวไม่สมบูรณ์ เพราะรู้ว่าไปซูยังต้องการจะมีลูกอยู่ เขาจึงได้ขอแยกทางกับนาง ไปสู่เข้ามาโอบกอดสามีแล้วพูดขึ้นว่าเพียงเรื่องเท่านี้ไม่อาจทำให้นางไปจากเขาได้หรอก หากเปลี่ยนกันเป็นข้าบ้างที่ไม่อาจมีลูกได้ ท่านน่ะจะทิ้งข้าไปหรือไม่ เฉินเอินกงรีบตอบทันทีว่าไม่ เขาจะไม่มีทางทอดทิ้งนางแน่นอน ไปซูจึงบอกว่าข้าก็คิดเช่นเดียวกันกับท่าน ดังนั้นจงอย่าได้ขอให้ข้าแยกทางจากท่านเลยส่วนเรื่องลูกเมื่อเราไม่มีวาสนา อีกหน่อยก็ไปขอเด็กชายหญิงที่ไม่มีพ่อแม่มาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมก็ได้ ทั้งสองโอบกอดกันอย่างเข้าใจ ภาพตัดไปทางด้านเป่าหนิง ชิงเคอและเสี่ยวหม่าน ก็มาถึงที่นัดพบแล้ว ทหารของหยงชิ่งรอพวกเขาอยู่แล้ว นางบอกว่าไม่ต้องห่วง นางมากันแค่สามคน ไม่มีทหารตามมาเลย ให้นำนางเข้าไปหาชิงไทเพื่อแลกตัว เพื่อแลกของกับตัวหลี่เซียนเถอะทหารของหยงชิ่งก็ตรวจจนมั่นใจแล้วว่าไม่มีใครตามมาจริงๆ จึงนำพวกนางกระโดดเข้าไปยังหลุมใต้ดินแห่งหนึ่ง เป่าหนิงสั่งให้เสี่ยวหม่านเฝ้าอยู่ด้านนอก ส่วนนางกับชิงเคอจะตามพวกนั้นเข้าไปเอง เมื่อนางกระโดดลงไปก็พบว่าภายในหลุมนั้นเป็นแหล่งกบดานใต้ดินที่ชิงไทและพวกใช้เป็นที่ซ่อนตัว ระหว่างทางเดินพวกนางก็พบกับค่ายกลอาวุธที่เป็นลูกธนูพุ่งออกมาจากกำแพงตรงมาที่พวกนางเลย ชิงเคอถูกลูกธนูถากที่แขน แต่ระหว่างที่หาธนูกำลังจะพุ่งมาที่ทั้งสองอีกครั้ง ก็มีคนลึกลับออกมาช่วยดึงทั้งคู่เข้าไปยังกำแพงอีกด้านหนึ่ง ปรากฏว่าคนที่มาช่วยก็คือใต้เท้าซือฉินนั่นเอง เป่าหนิงคารวะเขาในฐานะอาจารย์และบอกว่าเขาจะถูกชิงไทจับตัวมาให้ทำอาวุธ แต่นึกไม่ถึงว่าค่ายกลอาวุธที่เขาทำจะถูกนำมาใช้กับพวกนางเป็นคนแรก เป่าหนิงบอกเรื่องที่ชิงไทจับตัวหลี่เซียนมาเพื่อแลกกับภาพอาวุธเทววิญญาณ นางจึงขอร้องให้เขาช่วยนางทำตามแผนการอะไรบางอย่าง จากนั้นเมื่อเป่าหนิงทำแผลให้กับชิงเคอแล้ว ทั้งคู่ก็เดินตามทางไปหาชิงไท เป่าหนิงนำภาพอาวุธเทวะออกมาเพื่อยื่นหมูยื่นแมวกับตัวหลี่เซียน เมื่อเป่าหนิงได้ตัวหลี่เซียนมาแล้ว เขาบอกว่าจะให้ชิงไทเนี่ยได้อาวุธนี้ไปไม่ได้ แต่เป่าหนิงส่ายหน้าให้เขา เห็นแล้วก็บอกว่าให้รีบออกไปก่อน เรื่องภาพอาวุธเทวะค่อยว่ากันทีหลัง แล้วนางกับชิงเคอก็รีบพาหลี่เซียนถอยหลังกลับออกไปทันที ชิงไทเมื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่ได้เป็นภาพอาวุธเทวะของจริง จึงจัดการดีดนิ้วเป็นสัญญาณให้ปล่อยธนูออกมาจากกำแพง แต่ลูกธนูเหล่านั้นกลับถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆ ร่วงหล่นพื้นไปทันที แทบไม่มีแสนยานุภาพใดๆ จากนั้นสื่อฉินที่แอบอยู่อีกด้านหนึ่งของกำแพง ก็จุดไฟที่ช่องกำแพง ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วอาณาจักรใต้ดินของชิงไท พวกเป่าหนิงและสื่อฉินก็รีบหนีขึ้นมาแล้วก็นั่งรถม้าออกไปทันที ส่วนชิงไทและทหารก็หนีตายกันนะคะ ตามกันออกมาเพราะเกรงว่าฐานทัพใต้ดินแห่งนี้จะถล่มแล้วนั่นเอง เมื่อเป่าหนิงหนีออกมาได้ นางพาหลี่เซียนมาหลบพักอยู่ที่ค่ายทหารของเขา ทั้งคู่มีเวลาปรับความเข้าใจ ค่อยๆเล่าเรื่องราวต่างๆที่ขัดใจกันอย่างช้าๆจนเกิดความชัดเจนและคลายใจในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านยายตาย หรือเรื่องการฆ่าล้างตระกูลหลี่ รวมถึงเรื่องภาพอาวุธเทวะที่ให้ชิงไทไป นางแอบเก็บส่วนประกอบสำคัญเอาไว้ ถึงชิงไทจะทำอาวุธขึ้นมาได้ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์และเป็นอันตรายต่อคนที่ใช้มันเป็นอย่างมากตอนนี้ทั้งสองเข้าใจกันเป็นอย่างดี นั่งกุมมือกันอยู่ในกระโจมส่วนตัว ชิงเคอเข้ามาขัดจังหวะโดยบอกว่า เจียหนานถึงเวลาทานยาแล้ว เมื่อนางเห็นว่านายทั้งสองกำลังรักใคร่กันอยู่จึงรีบหันหลังให้ อมยิ้มที่ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันแล้ว หลี่เซียนเอะใจรีบถามชิงเคอว่ายาอะไรหรือ เป่าหนิงเป็นอะไรทำไมต้องทานยาด้วยชิงเคอหันมาตอบอย่างยิ้มยิ้มให้เขา บอกว่าเป็นยาบำรุงครรภ์ ทำให้หลี่เซียนดีใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะคิดว่าเป่าหนิงได้ทำแท้งลูกของเขาไปแล้วนั่นเอง แต่จริงๆแล้วยังอยู่ เขาหันกลับมาเพื่อจะถามเป่าหนิงว่าเป็นเรื่องจริงหรือ เป่าหนิงก็รีบบอกเขาก่อนเลยว่านางไม่ได้ใจคอโหดเหี้ยมอย่างที่เขาคิดหรอก มามามารีบยกยามาให้ข้าหลี่เซียนจึงรีบยกถ้วยยามาเป่าให้นาง ก่อนที่จะป้อนนางให้ทานยาอย่างดีใจ ตอนนี้เขาดีใจเป็นที่สุดที่ปรับความเข้าใจกับเป่าหนิงภรรยาสุดที่รักได้แล้ว และยังรู้เรื่องลูกในครรภ์ของนางว่าปลอดภัยดีอีกด้วย เขาบอกว่าอยากได้ลูกสาว เพราะจะได้กล้าหาญชาญฉลาดเหมือนนาง แล้วบอกว่าหากได้ลูกสาวเขาจะตั้งชื่อให้ว่าลี่อันเชิง แล้วกันนะ เป่าหนิงพยักหน้าตอบกลับนะคะ เห็นด้วยกับความคิดของสามีนั่นเอง จากนั้นเป่าหนิงและใต้เท้าซือฉินก็ได้ใช้เวลาคิดค้นประดิษฐ์อาวุธเทวะให้สมบูรณ์ พวกเขาหวังว่าจะทำให้มันสมบูรณ์ก่อนที่ชิงไทจะทำอาวุธเทวะในส่วนที่เขาได้ไปออกมาได้ และด้านชิงไทก็ให้ทหารช่างของเขาศึกษาภาพอาวุธเทวะใหญ่เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าให้สร้างมันขึ้นมาให้เขาอย่างขมักเขม้นเช่นกันโดยไม่รู้ว่าไอ้อาวุธเนี้ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไรค่ะ และแล้วทหารช่างของเขาก็ประกอบมันขึ้นมาสำเร็จนะคะ ตอนนั้นเป็นเวลาที่เจ้าเสี่ยวก็นำกำลังทหารมาโอบล้อมค่ายของพวกเขาพอดี เจ้าเสี่ยวที่ฮึกเหิมหวังทำผลงานไม่ได้วางแผนรอบคอบ สั่งกำลังเข้าโจมตีทันที แต่ชิงไทกับยินดีในการมาของเขา เพราะคิดว่าจะได้ใช้เขาเป็นเหยื่อทดลองอาวุธเทวะชิ้นนี้ เมื่อชิงไทออกหน้า เขาก็ใช้อาวุธเทวะยิงออกไป ลูกกระสุนถูกบ่าวคนสนิทของเจ้าเสี่ยวตายทันที เจ้าเสี่ยวและทหารของเขาต้องตกตะลึงในอานุภาพของอาวุธชนิดนี้ ก่อนที่ชิงไทจะใช้มันยิงเจ้าเสี่ยว หลี่เซียนก็พุ่งเข้ามาถีบอาวุธจนกระเด็นจากมือของชิงไท จากนั้นอาศัยจังหวะที่ชิงไทเสียหลัก สั่งให้เหวยสูรีบพาเจ้าเสี่ยวออกไปทันที เจ้าเสี่ยวที่เหมือนกับคนไร้วิญญาณถูกฉุดออกไปจากสนามรบโดยที่เขาก็ยังคงจ้องมองไปที่ร่างบ่าวคนสนิทของเขาด้วยความเสียใจอย่างไม่วางตา เมื่อเจ้าเสี่ยวถูกช่วยออกมาแล้ว เขาถามหลี่เซียนว่าลอดออกมาจากชิงไท่ได้อย่างไร หลี่เซียนก็ถามย้อนกลับไปว่าท่านโห ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าถูกชิงไท่จับไป แล้วท่านรู้หรือไม่ว่าเฉินเอินกงยังได้รับบาดเจ็บเพราะข้า เจ้าเสี่ยวจึงพูดออกมาว่า เจ้ากับข้าคงไม่ต้องพูดอ้อมค้อมแล้วล่ะ ว่าข้าเป็นคนให้คนใต้บังคับบัญชาเนี่ย ผ่อนปรนการคุ้มกันเจ้าจึงทำให้ชิงไท่มีโอกาสจับตัวเจ้าไป แล้วก็พูดต่อว่าขอเพียงเจ้าตาย เป่าหนิงก็เป็นของข้าแล้ว โอ้ยประสาทค่ะประสาทค่ะเจ้าเสี่ยว ต่อนะคะ หลี่เซียนจึงพูดบางอย่างให้เขารู้ว่าเรื่องถึงขั้นเนี้ยเจ้ายังคิดไม่ได้อีกหรือ ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะบอกเจ้าเอง ประการแรก ตั้งแต่ต้นจนจบ เป่าหนิงไม่เคยมีใจให้เจ้าเลย เป็นเจ้าที่รักใคร่นางอยู่เพียงฝ่ายเดียว ประการที่สอง ข้าประลองยุทธหาคู่แทนเจ้า ไม่ได้มีความคิดที่จะช่วงชิง ต่อมาพบความไม่ชอบมาพากลของฉิงไทและแจ้งให้เจ้าทราบโดยทันที รวมถึงเหตุการณ์วางเพลิงที่ท้องพระคลัง ข้าก็เป็นคนช่วยเป่าหนิงไว้ ข้าเคยยกเป่าหนิงให้เจ้าถึงสองครา แต่เจ้าไม่คว้าโอกาสเอาเอง ส่วนประการที่สาม ข้าแต่งงานกับเป่าหนิงแล้ว หลังแต่งงานก็รักใคร่กันดี ขัดแย้งกันบ้างเป็นครั้งคราว เจ้าก็ถือโอกาสทำให้พวกเราแยกจากกันไร้คุณธรรมและศีลธรรมสิ้นดี เจ้าเสี่ยวรับฟังไม่ได้ ทำท่าจะเดินออกไป หลี่เซียนจึงตะโกนบอกเขาไปว่า จากนี้ไปข้าหวังว่าเจ้าจะถนอมตัว อย่าปรารถนาในตัวภรรยาของผู้อื่น ทำให้เจ้าเสี่ยวไม่พอใจ หันกลับมาจะหาเรื่องเขา หลี่เซียนบอกว่าวันนี้ข้ามีเรื่องสำคัญกว่าจะหารือกับเจ้า เขาบอกว่าตอนนี้ชิงไททำอาวุธเทวะออกมาแล้ว เราต้องร่วมมือกันถ่วงเวลาเขาเพื่อให้เป่าหนิงทำอาวุธเทวะที่สมบูรณ์ออกมาให้ได้ เจ้าเสี่ยวจึงตอบตกลง และคืนนั้นเองเป่าหนิงมาหาเขาที่หน้ากระโจม ตะโกนเรียกเขาให้ออกมาหา เจ้าเสี่ยวดีใจยิ่งนักที่เป่าหนิงเป็นฝ่ายมาหา เขารีบออกมาพบนาง และสั่งให้ทหารแถวนั้นออกไปให้หมด เป่าหนิงนางรู้ การวางตัวนางไม่เดินเข้าไปในกระโจม แต่กลับกันนางหันหลังเดินออกมาที่ลานกว้าง หน้ากระโจม เอ่ยบอกเขาว่า นางก็ไม่คิดเช่นกันว่าท่านจะเลือกร่วมมือกับหลี่เซียนเพื่อต่อสู้ศัตรูหลี่เซียนโดนจับเข้าคุกและเนรเทศ จากนั้นถึงถูกชิงไท่จับตัวมา เฉินเอินกงก็บาดเจ็บเพราะเรื่องนี้ ทั้งหมดเป็นผลพวงจากการกระทำของเจ้า ที่อยากทำให้เราแยกทางกันกระมัง เจ้าเสี่ยวรีบอธิบายบอกว่า ตั้งแต่ต้นจนจบ ข้าจริงใจต่อท่าน เป่าหนิงรีบตอบไปว่า ใช้ข้ออ้างพึงใจในตัวข้า ด้านหนึ่งทำร้ายคนใกล้ชิดและสหายรักของข้าอย่างสุดกำลัง ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือความจริงใจ หรือความเห็นแก่ตัวหัวรั้นกันแน่ แต่เอาเป็นว่าข้าต้องขอบคุณเจ้ามาก ที่เลือกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับหลี่เซียน หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง พูดเสร็จเป่าหนิงนางก็เดินจากไปทันที ในเวลาต่อมา ชิงอันและตงจื่อก็นำกำลังทหารจำนวนหนึ่งตามมาจับตัวชิงไทตามที่พิราบสื่อสารนะคะ แจ้งข่าวจากเป่าหนิง ด้านจินเซียวและวินหลินก็กำลัง นำกำลังจากจินซีมาสมทบหลี่เซียนเช่นกัน หากหลี่เซียนและเป่าหนิงตอนนี้ทั้งคู่ใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่ทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม เขาบอกกับนางว่าหากจบเรื่องของชิงไท่แล้ว เขาจะลดภาระทางการทหาร แล้วก็พานางไปท่องภูเขารำเนาไพรหาสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดในใต้หล้า เป่าหนิงชอบใจในความคิดเช่นนี้ของเขาเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาชิงไทก็สั่งนำทัพเข้าโจมตีหลี่เซียน เนื่องจากเดิมที่เขาจะกลับไปทวงคืนชัยชนะจากชิงอันด้วยอาวุธเทวะ แต่นึกไม่ถึงอาวุธนี้ใช้เพียงครั้งเดียวก็เสียหาย แม้จะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่เขาก็ไม่ยอมหยุดรอนะคะ เขาก็สั่งให้เคลื่อนกำลังพลทันทีเพื่อปราบหลี่เซียนก่อน เมื่อพวกเขายกทัพมา หลี่เซียนและเจ้าเสี่ยวก็นำกำลังไปปะทะเอาไว้ ทั้งคู่เผชิญหน้ากัน จินเซียวและชิงอันก็นำกำลังมาสมทบพอดี ตอนนั้นชิงไทเห็นทีจะเสียท่า จึงหยิบเอาอาวุธเทวะออกมาใช้ เขายิงไปถูกวินลิน แต่โชคดีที่กระสุนแค่ถากไปที่สีข้างของเขา โดยไม่ได้โดนจุดสำคัญ หลี่เซียนรีบเข้าจู่โจมแบบประชิดตัว ทำให้ชิงไทใช้อาวุธได้ไม่ถนัด ระหว่างต่อสู้หลี่เซียนก็จ้องเป้าไปที่อาวุธเทวะ เขาให้ทั้งกระบี่และหินซัดไปที่อาวุธเทวะหลายๆครั้ง เพราะรู้ว่าจุดอ่อนของอาวุธในมือชิงไทนั้นอยู่ที่ใด แต่ในที่สุดชิงไทก็ใช้อาวุธเทวะจ่อไปที่หน้าของหลี่เซียนจนได้ ขณะที่ชิงไทกำลังจะลั่นไก หลี่เซียนก็หลับตาลง เพราะคาดว่าคงเป็นวาระสุดท้ายของเขาแล้ว แต่เมื่อชิงไทลั่นไก สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อาวุธเทวะนั้นกลับแตกกลางลำ ลูกกระสุนย้อนกลับมาทำร้ายชิงไทจนถึงแก่ชีวิต เป่าหนิงวิ่งมาที่สนามรบ พร้อมอาวุธเทวะที่สมบูรณ์พอดี นางรีบเข้ามาประคองหลี่เซียน และกล่าวต่อชิงไทก่อนตายว่า เดิมทีอาวุธเทวะไม่ได้ใช้เพื่อประหัตประหาร ลุกลาน แต่ใช้เพื่อปกป้องประชาราษฎร์และบ้านเมือง เจ้าน่ะใจคอเหี้ยม ก่อกรรมทำเข็ญ บัดนี้ตายด้วยน้ำมือของตัวเอง ก็ถือว่าได้รับผลกรรมที่ตนก่อแล้วฝ่ายทหารของชิงไทเมื่อเห็นว่านายของตนตายแล้ว จึงรีบวิ่งหนีถอยทัพกระเจิดกระเจิงกลับไปทันที เมื่อจบเรื่องของชิงไทเป่าหนิงก็จดหมายไปยังฮ่องเต้ เพื่อกราบทูลเล่าเหตุการณ์ทุกอย่าง และตอนนี้อาวุธเทวะสร้างเสร็จอย่างสมบูรณ์แล้ว นางกำลังจะส่งภาพอาวุธและวิธีการประดิษฐ์เข้าไปให้ในวังส่วนแคว้นหยงชิ่งตอนนี้องค์ชายรองชิงอันขึ้นครองราชย์แล้ว เขาสัญญาที่จะเจริญสัมพันธไมตรีกับหมู่อัน และจะไม่ทำสงครามกันอีก นางขอฝากแคว้นหมู่อันไว้ในมือของฝ่าบาท ส่วนนางจะขอใช้ชีวิตอยู่ที่ปิงโจ ท่องเที่ยวไปตามป่าเขารำเนาไพรกับสามีฮ่องเต้เมื่อได้อ่านแล้วถึงกับเปรยกับหมิงกงกงว่าข้ารู้สึกอิจฉาท่านอาหญิงจัง ที่ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระอยู่ด้านนอก ส่วนตัวเขาตอนนี้ยังมีดีกาอีกมากมาย ต้องสะสาง พูดเสร็จก็เดินนำกงกงกลับไปอ่านดีกาต่อทันที ภาพตัดมาทางด้านเจ้าเสียวนั้น โทษฐานที่ลอบปลงพระชนไท่เฟยฉินอี้ แห่งแคว้นหยงชิง ใส่ร้ายฉินอ๋อง หลี่เซียนหลายครั้งหลายครา ทำร้ายเฉินเอินกง เฉาเฉียน ตอนนี้ยอมรับโทษตามกฎหมาย จึงถูกสั่งปลดออกจากฐานันดรให้เป็นประชาชนคนธรรมดา และให้เนรเทศไปที่เฉียนตงตอนนี้เขาถูกใส่โซ่ตรวน คุมตัวไปพร้อมกับนักโทษอื่นออกจากเมืองหลวง ตรงไปที่เฉียนตงแล้ว เขาเหลียวมองดูเมืองหลวงอย่างอาลัยอาวรณ์และยอมรับในชะตากรรมของตน เอ่อ มันยังคิดถึงเป่าหนิงนะคะ เอาจริงหันมาแล้วก็พร่ำเพ้ออยู่ค่ะ อ่ะ ต่อค่ะ ฝ่ายตงจื่อนะคะ วันนี้เป็นงานมงคลของนางค่ะ ฮูหยินเหอถึงกับหลั่งน้ำตานะคะ ไม่อยากให้ลูกสาวแต่งไปไกล อยู่ไกลถึงแคว้นหยงชิง ใต้เท้าหลี่ถึงกับพูดประชดว่าเจ้านี่อย่างไรนะ เมื่อก่อนอยากให้ลูกแต่งงานออกไป แต่ตอนนี้กลับไม่อยากให้แต่งงานเสียงั้น ฝ่ายเป่าหนิงกับหลี่เซียนก็บอกให้นางนะคะ เอ่อ ขยันมาเยี่ยมพวกเขาบ้าง เนี่ยท่านแม่จะได้ไม่เหงาก่อนขึ้นเกี้ยวตงจื่อก็ก้มลงค่ะคุกเข่าคารวะทุกคน และบอกให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วย ก่อนที่จะขึ้นเกี้ยวเจ้าสาวจากไป ทางด้านจินเสี่ยวนั้นหลังจากแต่งงานกับตงซานหู ก็สั่งให้ทหารคอยติดตามอารักขาฮูหยินตลอดเวลาเกรงว่านางจะได้รับอันตราย ส่วนตัวเขาเองก็ตามปกป้องนางไปทุกที่ ทำให้ทั้งคู่รักใคร่ปองดองกันมากขึ้นทางด้านคู่ของปายซูกับเฉินเอินกงตอนนี้รับเด็กชายหญิงคู่หนึ่งมาเป็นบุตรบุญธรรม ทั้งคู่รักเด็กทั้งสองมากและดูแลราวกับเป็นบุตรแท้ๆของตนเองเลยทีเดียว ส่วนทางด้านหลี่เซียนกับเป่าหนิงนั้น ตอนนี้ทั้งคู่ได้ลูกสาวสมใจ เขาตั้งชื่อนางว่าหลี่อันเฉิงอย่างที่ได้คิดไว้เมื่อก่อนหน้านี้เวลาผ่านไปอันเฉิงเริ่มเติบใหญ่ แต่นางก็แสนซนไม่ผิดไปจากบิดามารดาเลย วันนี้โดนบิดาลงโทษถึงกับปีนไปอยู่บนต้นไม้ ไม่ยอมลงมาและขู่ว่าจะหนีออกจากบ้านอีก ทำให้บ่าวไพร่ในบ้านวุ่นกันไปหมด ทางด้านเป่าหนิงนั้นนางก็คุยกับหลี่เซียนว่าอันเฉิงเนี่ยนับวันเนี่ยยิ่งจะซนไปใหญ่เมื่อวานถูกท่านตีเพราะไม่ตื่นมาฝึกอักษร เลยโกรธขู่ว่าจะหนีออกจากบ้าน นางโตแล้วต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองให้ดี พวกเราออกไปท่องเที่ยวภูเขารำเนาไพรกันเถอะ หลี่เซียนล้อนางว่านิสัยเสียๆของอันเฉินน่ะก็มาจากเจ้านี่แหละที่สุดเลย นางจึงค้อนกลับแล้วบอกว่าเหมือนข้าอะไรกัน ข้าเป็นเด็กดีตั้งแต่เด็กถูกท่านยายบังคับให้เรียนรู้กฎระเบียบ แต่ข้าก็เคยได้ยินท่านพ่อนะ บอกว่าคนบางคนเป็นหัวโจกตั้งแต่เด็ก พากันปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน เที่ยวก่อเรื่องทั้งวัน วันละสามครั้งหลี่เซียนจึงแย้งว่านั่นเป็นการฝึกบารมีต่างหาก เพราะรู้ว่านางเอ่ยถึงเขา จากนั้นหลี่เซียนก็กล่าวว่าดียิ่ง ตอนนี้ทุกคนได้สมหวังกันหมด เป่าหนิงก็กล่าวว่าชีวิตข้ามีเพียงรักในมาตุภูมิ ตอนนี้แผ่นดินอบอุ่นแล้ว ทั้งคู่ก็ยืนกอดกัน มองดูทิวทัศน์จากยอดเขาสูงอย่างมีความสุขนะคะ จบดีแฮปปี้มากๆค่ะ โอ้โห แต่ระหว่างทางนะคะ ไม่มีจุดจบที่มันแบบว่าน่าสะใจของตัวโกงโกงเลยนะคะ อยู่กันครบค่ะมีชีวิตนะคะ โดยเฉพาะเกาเหมียวหลงนี่ไปใช้ชีวิตฉันสามีภรรยากับหลี่หลินสบายๆไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรมาทำให้ใครเสียชีวิตไปบ้าง ทำให้ใครลำบากบ้างนะคะ ไม่มีอะไรเลยที่จะมาตอบสนองณจุดนี้เลยค่ะอ้อยดูไปบ่นไปนะคะ สี่สิบ ตอนค่ะ จบแล้วโล่งอกไปเลยนะคะ เราจะได้ไปดูกันเรื่องอื่นๆนะคะ แอดวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันมานะคะ สำหรับเรื่องนี้เราก็มาจนถึงสุดทางแล้วค่ะ ตอนที่ สี่สิบ เดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ